ขอเจริญพรท่านสาธุชนพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาภาพขอเชิญชวนญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ได้มาร่วมกัน สร้างพระศาสนา โดยทางวัดลัฎฐิวนารามได้บูรณะปฏิสังขรณ์ทำถนนเข้าด้านหน้าวัด และสร้างกำแพงวัดเพื่อเป็นเกราะป้องกัน ให้วัดมีขอบรั้วเป็นมาตรฐาน เพื่อดำรงพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ในอนาคต จึงขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่าน ได้มาร่วมกัน ทำบุญทำถนนเข้าวัด เพื่อสร้างเสริมชีวิตของญาติโยมทุกคน ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และมีเกราะป้องกันภัย โดยการสร้างกำแพง ให้เกิดความมั่นคงขึ้นในพระศาสนา จากอานิสงส์ที่ทุกท่านทุกคนได้มาร่วมกัน ทำบุญทำถนนสร้างกำแพงก็ดี อาตมาภาพ ขอเชิญชวนญาติโยมทุกท่านทุกคนขอเจริญพร